ทำให้คดีนี้แม่น้องชมพู่มีพิรุธอย่างมากนะครับการทำแบบนี้ก็ทำให้ชาวบ้านสงสัยกันมากขึ้นนะครับ สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับโซเชียลขุดไม่เลิกจับผิดสัญญาณโทรศัพท์แม่ชมพู่หลังรีบซื้อใหม่วันลูกหายก็ต้องบอกนะครับว่ายังคงตามกันต่อไปอยู่เกี่ยวกับปมร้อนในกรณีของน้องชมพู่นะครับด้านดรโกเมนพิบูลโรจน์ผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาความปลอดภัยสารสนเทศ ได้ให้ข้อมูลนะครับว่าปกติแล้วการพกโทรศัพท์มือถือและเมื่อมีการเคลื่อนที่นะครับโทรศัพท์ของเราก็จะมีการสื่อสารข้อมูลด้วยกับทางเสาโทรศัพท์ขณะที่มีคนโทรศัพท์เข้าแล้วก็โทรออกนะครับก็จะมีการสื่อสารข้อมูลด้วยเสาโทรศัพท์ที่อยู่ใกล้ที่สุดส่งมาให้โทรศัพท์ที่เราใช้งานอยู่ซึ่งระหว่างการสื่อสารข้อมูลไอ้ข้อมูลทุกอย่างนะครับจะถูกระบุไว้ทั้งหมด ซึ่งผู้ให้บริการหรือโอเปอเรเตอร์ก็จะเก็บข้อมูลทุกอย่างไว้ เพื่อนำมาเก็บค่าใช้จ่ายกับผู้ใช้บริการแต่โอเปอเรเตอร์นะครับจะบันทึกแค่โทรว่ามาจากที่ไหนเวลาเท่าไหร่โทรกี่นาที จะไม่ได้มีการบันทึกการพูดคุยกับคนในสายนะครับเนื่องจากผิดกฎหมายส่วนประเด็นของการพกโทรศัพท์แล้วก็เดินไปในที่ต่างๆนะครับจะสามารถระบุตำแหน่งบุคคลได้หรือไม่กรณีนี้นะครับก็ต้องดูว่าโทรศัพท์ในขณะนั้น ได้มีการทำงานของแอปพลิเคชันหรือเปล่านะครับซึ่งซิมการ์ดจะไม่เกี่ยวข้องจะเป็นแค่ตัวเครื่องโทรศัพท์ที่สามารถระบุตำแหน่งได้นะครับนอกจากนี้หากนำมาใช้ในทางกฎหมายเรื่องข้อมูลโทรศัพท์ถือว่าเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์แล้วก็เป็นประโยชน์ในทางคดีอย่างมากนะครับเพราะว่ามันบิดเบือนกันไม่ได้อย่างเช่นคดีของครูปรีชานะครับก็ใช้เกี่ยวกับสัญญาณโทรศัพท์เป็นจุดแพ้ชนะกันได้นะครับคดีนี้ก็เช่นกันนะครับถ้ามีหลักฐานในทางคดีเกี่ยวกับสัญญาณโทรศัพท์ถือว่าสำคัญมากนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับลุงพลก็เคยชี้แจงว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ที่ผ่านมาตามข้อมูลในมือถือซึ่งเครื่องนี้มีทั้งตนภรรยาและก็ลูกชายที่จะจับมือถือไว้โดยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ลูกเพราะลูกจะเอาไปไว้เล่นเกมอย่างวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม นะครับทางลุงพลก็ได้คุยโทรศัพท์แค่เพียงหัวหน้ากล่องจากนั้นก็ไม่ได้เอามือถือไปด้วยก็ไปส่งพระ ส่วนนางนุชก็คือแม่น้องชมพู่โทรศัพท์มาคาดว่าลูกชายของตนรับสายซึ่งตนก็ไม่รู้โทรมาเรื่องอะไรแต่ตนมาทราบว่าน้องชมพู่หายตัวไปตอนที่ภรรยาของตนลงมาจากบ้านน้องชมพู่แล้วแล้วก็ไปส่งพระตามที่เคยบอกไว้หลังจากกลับมาจากส่งพระตนก็ไม่ได้ใช้มือถือแต่ภรรยาเป็นคนหยิบไปใช้ อย่างไรก็ตามนะครับต้องมีการติดตามอย่างใกล้ชิดว่าไอ้โทรศัพท์ของทางฝั่งพ่อแม่น้องชมพู่เนี่ยที่มีการเปลี่ยนเครื่องใหม่ในวันเจอน้องเครื่องเก่าอยู่ที่ไหนโดยทางฝั่งแม่ชมพู่นะครับก็ไม่ได้พูดว่าอยู่ที่ไหนแต่ทางผู้เชี่ยวชาญได้สันนิษฐานว่าแม่น้องชมพู่จะเก็บไว้ในที่ใดที่หนึ่งนะครับหรือไม่แน่ก็อาจจะเอาไปขายที่ร้านแล้วเพราะหากเจอก็จะพบหลักฐานอีกหลายอย่างและอาจจะสามารถปิดคดีนี้ได้เช่นกันจากกรณีประเด็นดังกล่าวนะครับชาวโซเชียลต่างก็ให้ข้อสงสัยนะครับว่า ทำไมแม่น้องชมพู่ไม่ยอมแสดงหลักฐานสำคัญขนาดนี้หากตนบริสุทธิ์ใจจริงนะครับก็ควรจะเอาออกมาแสดงนะครับไม่ใช่ปล่อยให้ทุกคนคาใจอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตั้งเป็นข้อสงสัยอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาในประเด็นนี้นะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีเหตุผลอะไรนะครับในการที่ปิดบังโทรศัพท์มือถือนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีเรื่องสำคัญคอขาดบาดตายนะครับอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับเกี่ยวกับคดีของครูปรีชามีการนำสัญญาณโทรศัพท์ของครูปรีชานะครับมาเปรียบเทียบกับในวันที่ครูปรีชาซื้อลอตเตอรี่สามสิบล้านแล้วก็อ้างว่าทำหายนะครับปรากฏว่าสถานที่ต่างกันนะครับไม่ตรงกันเลยทำให้แพ้คดีนะครับทำให้คดีนี้แม่น้องชมพู่มีพิรุธอย่างมากนะครับการทำแบบนี้ก็ทำให้ชาวบ้านสงสัยกันมากขึ้นนะครับก็ไม่ทราบว่าเขาคิดอะไรอยู่นะครับ